วันไหนครับ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไปไหนมา
ไปทำงานครับ
ทำงานอะไร
ถากนุ่นครับ
ถากนุ่น
ครับ
ถากเป็นไงถากนุ่นบอกครูสิ
ถากยาครับ
ถากยาเขาให้วันเท่าไหร่
ไม่ให้ครับผม ยายไหลพาไปถากครับ
ถากของใคร
ถากของใหญ่ตาชัยครับ
เหรอเขาไม่ให้ตังค์สักบาทเลย ทำทั้งวันเลย
ไม่ทำครับยายไหลทำอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวเราไปช่วย
ยายไหลพาทำครับ
พาเราทำ เราทำได้เยอะไหมวันหนึ่งทำได้เยอะไหม
ไม่ค่อยได้เยอะครับ
เหรอ อ๋อแล้วยายไหลพาไปทำอยู่ไกลไหมลูก
ไกลครับ
ไกลขนาดไหนล่ะ กิโล
ไม่รู้ครับ
เหรอ แล้วตังค์ไม่ได้สักบาทเลย วันนี้ได้ตังค์มาเรียนกี่บาท
10 บาทครับ
10 บาทตอนนี้เหลือตังค์กี่บาท
90 บาท
อะไรนะ
80 บาทครับ82 บาทผมไปชิงทานได้102 บาทครับ
ไปไหนนะ
ไปชิงทานครับ
ไปตอนไหน
ไปตอนเที่ยงครับ
ตอนเที่ยงแสดงว่าแอบหนีไป
ครูน้องพาไปครับ
อ๋อพาไปเก็บข้าวโปรยทานงานศพได้เท่าไหร่นะ
102 บาทครับ
ไหนเอามาดูสิ
แต่ตอนนี้เหลือ82
ลอง ควักให้ครูดูที่เหลือกี่บาทมาดูดินับดูดิ โอ้ลังกองแกงเต็มกระเป๋าเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหได้เยอะเลย แล้วมีใครไปบ้าง
ไม่มีครับมีผมกับน้องกับยายเจียมไปครับ
ใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวมีคนมาแย่ง แล้วพวกนี้ใช้ใหญ่ใช้ยังประหยัดนะ
ครับ
เข้าใจไหม
เราเรียกไปชิงอีกครับ
พรุ่งนี้ไปอีก
ครับ
โอ้โหไปชิงที่ไหนที่วัด พรุ่งนี้ไปอีกรอบหนึ่งใช่ไหม โอเคใครมารับเนี่ยแม่เหรอ
ไม่ใช่ แม่ใช่ครับ
อ๋อ เอาพรุ่งนี้ไปชิงอีกเตรียมตัวอาบน้ำมาแต่งตัวหล่อๆแล้วมาเรียนพรุ่งนี้ เข้าใจไหม แล้วค่อยไปชิงกับเขา เข้าใจยัง
ตอนเที่ยงครับ
ตอนเที่ยงพักเที่ยงใช่ไหม แต่งตัวอาบน้ำดีๆนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไปซ้อมมวยต่อไป